สบายดีสบายดียามแลงพี่น้องสบายดีเด้อสบายดีหมดทุกคน ขัวซีดมื้อนี้ฮะ พอดีอาทิตย์น้อยเลิกโรงเรียนแต่เว้นก็เลยมาเฮือนแต่เว้นแน่
ให้เรายังนี่
อืม
แม่พัก
เมื่อยเด้อทุกเจ้าเอ้ย เลี้ยงลูกคนเดียวลำไรคนเดียวเมื่อยข้อยก็เมื่อยบ่ฮู้แนวสิเฮ็ดแหละ ชีวิตครอบครัวจักสิเป็นแนวใด
แม่เอาไปอยู่เพื่อนน้ำเจ้า เอาเราเรียนแล้ว อันนั้นไม่อยากเจ้า
ได้แต่อดได้แต่ทนจักสิอดไปฮอดมื้อใด ซื้อซี้นหมูมา ร้านนั้นน่ะขาประจำดอกกายมาทางอันน่ะ อ่างน้ำประปามันมีร้านหนึ่งแล้วเราขายซี้นหมู ก็เลยแวะซื้อโลนึงแล้วก็ซื้อเห็ดแหน่ซื้อผักกะหล่ำแหน่ เลยสิมาคั่วให้ลูกกินมื้อนี้ฮะ หมูข้อยได้ที่แล้ว ผักข้อยก็สิมีผักกาดผักกะหล่ำเห็ด มักเล่นพี่เจ้าเอ้ย ถอกลงไปเลยนะ เนี่ย
ไม่ไปเร็วนี่แหละ ไม่ต้องไม่ต้องขวบพัก ต้องอะไร เยอะมาก
ไปบีบน้ำให้ข้อยในจอกหนึ่งไปบีบน้ำใส่จอกมาให้ข้อยจอกหนึ่ง
น้ำน้ำ
น้ำกินไปไป
มันจะหมักน้ำไหม
โอ้สิใส่ เอาคือแบบนี้
โอเค
สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว
ฮัลโหลพี่น้อง
แล้ว ต้มสุกๆเลยดิ ขัวก็คือบกขัวใส่น้ำไม่ลายใส่น้ำเครื่องเจาะแล้วก็ต้ม ซีนหมูต้องต้มให้มันสุกๆซอสหอยกับบ่มีซอสหอยกับมด ก็เลยใส่แต่น้ำปลาชูรส น้ำตาล
แม่ฮัลโหล
มีได้เห็ดนี่ลูก
เฮ็ดไหม
นี่
เฮ็ด อืมเฮ็ดมาอืม
เห็ด
เฮ็ดนี่ข่อยบ่
อืมอืม เอาลูกไป
อืมอืมเฮ็ด
ไปอย่าเห็ดแนวนั้น
เอาบ่วงตัก อืมอืม อืม แม่เอาเน็บพัก อืม
ปลานั้นแล้วบ่กินเหรอ
ถ้าหมังแคทมัน
ยำลูก ยำหมดก่อน นะครับอืม
อืมแบบ เอาเอา
เขา เขา แล้วคนเป็นเหนียว
ให้คุณแกงแม่เอามาแล้วแล้ว เอาเร็วไหนเอาแน่
แต่เขาแล้ว
เร็วเลย
แต่เขานั่งมาลูก
ปวดปวดปวด อืม อืม
แต่เขาน้อยนะ ไม่เขานะ แต่เขาลูก
ใช่แล้ว มาแอะ มือแล้วแพ้เราอยากกินแพ้มากมัน เอาลูกสดมาใหม่เนี่ยนะจ๊ะ เราต้องจะล้างแม่บุหมักพักเอาได้หมักพักเอาหมัก
เผ็ดบ่
แล้วอืม
มันเอาให้
เราใส่ รัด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  อะไร
มากินพี่มากินพี่วังเกาลูกมานั่งวังเกาไม่ได้ตั้ง
เห็ดปวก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 
กินดีๆแม่คอยกินแม่ ใส่เขาดีกว่า
เมื่อเอาน้ำให้หน่อยน้ำนี่
พุ่ง
กูแม่น้ำ
เอา
นี่ได้น้ำน้ำเจ้า มันคือน้ำคอยดูดนี่บ้านเย็นเย็นนี่เด้
พุ่งก่อนแล้วน้องนั่งจ้าผม
นี่แม่มันคือน้ำน้ำบอกเนี่ยมันคือน้ำบอกแม่มันคือน้ำ
กาแฟน้อง บอกบอกว่าต้องกินของก่อย
แม่ผสมน้ำเนอะ เราอยากสดน้ำ
เดี๋ยวไว้พี่พี่พี่ก็มี
มันได้แบ่งกันแท้เนาะแม่ราคากลมจะล่มเด้อล่มมันเลย อันนี้ก็ล่มมันกินเข็มกันล่ม บุ่งกะล่ม มันดูได้นี่ มันคือน้ำ บ่งกระโดดกิน มันคือน้ำซื่อๆแม่อยากกินน้ำน้ำมันคือน้ำน้ำกินอร่อย ไม่ได้ไงนะ แม่อยากกินแม่อยากกินเห็ดขมุยปี แม่ฮัลโหล good morning มันยังไม่อ๋อ
ไปบอกกันไปทีหลังเนาะ
เราไปไปก่อนบ๊ายบาย